อ่ะขออนุญาต record นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วครูได้บอกถึงเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะเรียนรู้กันแบบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอยู่สาม วิธีการนะครับก็คือสามกระบวนการทั้งหมดนะครับคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งอยู่ในหน้าเรียนของหน้าที่สามของพวกเรานะครับถ้าตอนนี้พวกเราเปิดหนังสือไปพร้อมกับคุณครูที่อยู่หน้าที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศึกษาเกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่สาม วิธีการด้วยกันนะครับวิธีการที่หนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ การแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับยังมีกระบวนการมีแบบแผนมีขั้นมีตอนนะครับนี่คือกระบวนการในหน้าที่ห้านะครับนี่คือหน้าที่ห้านะครับมีทั้งหมดห้าขั้นตอนดูไปพร้อมกับครูครับ มีทั้งเรื่องของระบุปัญหาตั้งสมมติฐานรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลสรุปผลนะครับเดี๋ยวครูจะถามเดี๋ยวครูจะให้เลขที่ ลอง ลองดูซิว่าการระบุปัญหานี้จะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคไหนเลขที่หนึ่งอยู่ไหนครับเลขที่หนึ่งใครเอ่ย เปิดไมค์หน่อยครับ
ครับ
คุณหลวงครับอ่านในหน้าที่หกการระบุปัญหาให้คุณหน่อยว่าการระบุปัญหาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอ่านให้คุณฟังหน่อยสามบรรทัดนี้นะครับ หน้าที่หก
เป็นการตั้งคำถาม ตั้งปัญหาครับ
ว่าไปเลยครับว่าไปเลย
หรือ หรือสงสัย ที่เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆ ซึ่งควรทำอย่างละเอียดรอบคอบและ ใช้ประสาทสัมผัสต่างๆเข้ามาช่วยครับ
อ่าประสาทสัมผัสที่ครูพูดถึงที่เข้ามาช่วยนะครับตั้งแต่หูตาจมูกปากลิ้นผิวหนังใช่ไหมครับเออใช่ไหมครับก็คือหูได้ยินตาได้มองเห็นจมูกได้กลิ่นลิ้นได้ชิมรสผิวกายได้สัมผัสนะครับโอเคนี่คือประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะครับทีนี้เอาเลขที่สองครับตั้งสมมติฐาน
เป็นการคาดคะเนคำตอบของปัญหาที่ต้องการศึกษา โดยจะใช้ข้อมูลหรือใช้ความรู้เดิมมาเป็นพื้นฐานของคำตอบที่คิดไว้ล่วงหน้า ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้โดยการสังเกต การสำรวจ หรือการทดลอง
โอเคครับนี่ก็คือเป็นการคาดคะเนคำตอบโดยใช้ความรู้เดิมของเราโดยการเรามาตั้งสมมติฐานนะครับอันเลขที่สามครับรวบรวมข้อมูล ถ้าเขาไม่อยู่บอกครูนะจะได้ไม่ต้องรอเขาเลขที่สาม
ครับ
รวบรวมข้อมูลครับ เอาเอิร์ธ
ถ้าพูดอะไรนะครับครูไม่ค่อยได้ยินครับ
ข้อที่สามครับข้อที่สามรวบรวมข้อมูลอ่านเลยครับ หน้าที่หก
อ่าน หน้าที่หก
แต่ว่าไม่ได้เปิดหนังสือตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ข้อที่สาม เป็นการรวบรวมข้อมูลหรือค้นหาคำตอบของปัญหาด้วยวิธีหลากหลาย เช่นการสังเกต การสำรวจ การทดลอง การสร้างแบบจำลองเพื่อให้ได้ข้อมูลและบันทึกผลไว้
โอเคใช่ครับก็คือเรื่องของการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราจะต้องการรวบรวมข้อมูลโดยใช้วิธีการสังเกตหรือพยานสัมผัสทั้งห้าของเราเนี่ยเพื่อบันทึกผลเพื่อสร้างแบบจำลองนะครับเอาเลขที่สี่ครับวิเคราะห์ข้อมูล เลขที่สี่
ครับ
ใครครับ
การนำข้อมูลที่ได้ จากการรวบรวม ด้วยวิธีการต่างๆมาแปลความหมายหรือบรรยายความหมาย ของข้อเท็จจริงที่มีอยู่เพื่อนำไปสู่ การสรุปผลครับ
โอเคครับ เลขที่ห้าครับเลขที่ห้า ได้
ครับ เป็นการสรุปผลของข้อมูลที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้ามาเพื่อตรวจสอบว่าตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ล่วงหน้าหรือไม่
ครับผมโอเค
แล้วค้น
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากอ่ะนะครับก็คือวิธีการทำวิทยาศาสตร์เนี่ยประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของการระบุปัญหาตั้งสมมติฐานรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สรุปผลนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขาจะใช้ในการดำเนินการทำงาน นะครับดำเนินการทำงานเพื่อที่จะให้นักเรียนหรือคนที่เขาหาคำตอบเนี่ยได้ชัดเจนไม่ว่าจะประกอบไปด้วยระบุปัญหาซึ่งการระบุปัญหาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการที่มองภาพหรือการตั้งคำถามนะครับต่อลงมาเปิดปุ๊บอันที่สองเนี่ยเขาจะเป็นการใช้ความรู้เดิมของพวกเรา นะครับตั้งได้แหละว่าจะเหมือนจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ นะครับแล้วแต่แต่ความรู้ของเราคือเราต้องมีความรู้เดิมก่อน นะครับอันที่สามก็คือหลังจากที่เราตั้งสมมติฐานแล้วที่เราจะต้องการหาคำตอบนะครับเราก็มาดูกันก่อนว่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเราจะเป็นการสืบค้นหาข้อมูลด้วยวิธีการ ด้วยปัญหาสัมผัสทั้งห้าระบบการสังเกตของเราหรือว่าจะเป็นการสำรวจการทดลองของเราหรือการเป็นการสร้างแบบจำลองของเราก็จะได้ในช่วงขั้นที่สามนี้ นะครับเสร็จแล้วเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ผลต่างๆนานาแล้วก็จะสรุปผลได้คำตอบนี่คือวิธีการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ นะครับซึ่งพวกเราต้องเอาไปใช้ หลังจากที่เรียนกับครู นะครับ ทีนี้ หนึ่งจุดสอง ครับนักเรียนไปดูครับในหน้าที่เจ็ด ใน หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันจะมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย นะครับก็คือมีทั้งขั้นพื้นฐานกับขั้นผสมผสาน นะครับขั้นสูงกับขั้นผสมเนี่ย นะครับซึ่งขั้นพื้นฐานมีกี่ทักษะครับถามเลขที่ หกครับ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นสองขั้นขั้นพื้นฐานเนี่ยมีกี่ทักษะ
เจ็ดครับ
เจ็ดนะ มีอะไรบ้างครับเจ็ดอย่าง
การสังเกต การจำแนกประเภท การวัด การใช้จำนวน การหาความสัมพันธ์ของสเปกกับเวลา การจัด กระทำและสื่อความหมายข้อมูล การลงความเห็นจากข้อมูล การพยากรณ์
ครับผมขอบคุณมากอันเลขที่แปดครับต่อไปนะทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ชั้นสูงนะหรือขั้นผสม มีกี่ทักษะอะไรบ้างเลขที่แปด
ไม่มาครับ
ไม่มาเลขที่เก้าครับ
เลขที่แปดพอสครับ
อ่าเลขที่เก้าเออเลขที่เจ็ดขอโทษขนุนเลยขนุนไปได้ไงเลขที่เจ็ดครับขนุนเลขที่เจ็ดวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเนี่ยมีกี่ทักษะอะไรบ้างดูสิดูในหนังสือหน้าที่เจ็ดฝั่งสีแดงเห็นไหมครับนับสิฝั่งสีแดงอ่ะมีกี่กันขนุนดูหนังสือครูอยู่เปล่าหน้าที่เจ็ดขนุนขนุนเปิดไมค์พูดได้ครับ
หก
มีหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีอะไรบ้างครับอ่านไปเลย
หก
ขนุนอ่านเลยครับอ่านได้ไหมอ่าอ่านไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับอ่ะเอ่อเลขที่เก้าช่วยเพื่อนช่วยขนุนหน่อยแล้วเลขที่เก้าใบตองทักษะกระบวนการ
มี หกทักษะค่ะ
ครับผมมี
การกำหนดและควบคุมตัวแปร การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป การทดลอง การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ การตั้งสมมติฐาน การสร้างแบบจำลองค่ะ
โอเคและนี่คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นขั้นสูงและขั้นผสมนะครับซึ่งมีทั้งหมดหกทักษะด้วยกันนะครับทีนี้เราไปดูในหน้าที่แปดครับหน้าที่แปดนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับก็ให้นักเรียนไปศึกษามาแหละนะครับก็ไม่ว่ากันเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่พวกเรารู้จักกันอยู่แล้วต่อไปเป็นเรื่องของ หนึ่งจุดสาม ในหน้าที่สิบครับนักเรียนดูหน้าที่สิบนักเรียนดูหน้าที่สิบครับจิตตวิทยาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือคุณลักษณะของนิสัยของนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับซึ่งคนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับมีมีเหตุมีผลมีความสนใจใฝ่รู้มีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์มีความละเอียดรอบคอบความใจกว้างข้างสงสัยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรวมทั้งการทำงานของผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์นะครับนี่คือบรรทัดสุดท้ายในหน้านี้นะครับในหน้านี้นะ เห็นไหม หน้านี้ หน้านี้นะโอเคอ่ะนะครับทีนี้จะมีทั้งหมดในความรับผิดชอบการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์มีความสนใจใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นช่างสังเกตความละเอียดรอบคอบนะครับอ่ะนะครับทีนี้เรามารู้จักกับนักวิทยาศาสตร์กันเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า วิลเลียมวีเวลนะครับได้บัญญัติคำว่านักวิทยาศาสตร์ขึ้นซึ่งให้ความหมายของคำว่านักวิทยาศาสตร์ว่าบุคคลที่เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างน้อยหนึ่งสาขาและใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ในการค้นคว้าและวิจัยนะครับในก่อนหน้านี้จึงเรียกนักวิทยาศาสตร์ว่านักปรัชญาธรรมชาติ นะครับเมื่อก่อนเป็นนักปรัชญาธรรมชาตินะครับหรือเขาจะเรียกกันว่าอ่านักอ่า science educator นะครับ แล้วก็จะเป็นบุคคลแห่งนักวิทยาศาสตร์ ก็คือภาพนี้ก็คือจะเป็นหลุยส์ปาสเตอร์นะครับนักจุลชีววิทยานักเคมีชาวฝรั่งเศสผู้วางรากฐานทางการแพทย์ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยครูเชื่อครูจำได้ว่าครูให้ PowerPoint คนหนึ่งชื่อว่ามารีกูรีป่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ฮัลโหลทุกคนยังอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนปิดกล้องหมดใช่ไหมหรือยังไง ไม่ได้ติดแต่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือเปล่าหรือของครูไม่ดี อ่าโอเคนะครับอ่าสิ่งที่ครูจะให้พวกเราได้ศึกษาวันนี้ก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ลองเดี๋ยวเดี๋ยวให้หาหาคำตอบในหน้าที่สิบเอ็ดแหละแต่ก่อนอื่นเลยนะครับครูจะให้พวกเรารู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับในหน้าที่สิบสองก็คือเกรเกอร์เมนเดลนะครับเดี๋ยวให้พวกเราอ่านนะวันเนี้ย อ่าน ครั้งหน้าครูจะถามก็คือวันศุกร์ วันศุกร์ตอนบ่ายนะครับครูจะถามว่าเกรเกอร์เมนเดลเขา คิดค้นอะไรนะครับถ้าในนี้คำตอบคำตอบให้พวกเรายังไม่เพียงพอไป search หาในเน็ตได้นะครับในความเป็นเกเกอร์เมนเดล อืมอ่าทีนี้เดี๋ยววันนี้ครับขอมอบหมายงานพวกเราหนึ่งชิ้น นะครับแค่ในหน้าที่สิบเอ็ดนั่นแหละก็คือสืบค้นข้อมูลนักนักวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนชื่นชอบหรือนักเรียนสนใจ นะได้ไหมหนึ่งคนนะครับบอกชื่อเขาว่าชื่อนักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ชื่อว่าอะไรนักเรียนเลือกใคร นะครับประวัติโดยย่อเขาเป็นยังไงและผลงานที่เขาโดดเด่นและเขาสร้างชื่อเสียงเป็นยังไง นะครับเอาแค่นี้นะครับในหน้าที่สิบเอ็ด โอเคพอทำได้ไหมวันนี้เอาแค่นี้แหละ นะครับเอางานแค่นี้ ทำได้ไหมครับน้ำหอม
ทำได้ค่ะ
ชิลมากค่ะคุณโอ้ขาอย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมครับอาหมวย ครูโดนเป็นไงครับ จะทำได้ไหมหน้าที่สิบเอ็ดเนี่ย
ทำได้ครับ
โอเคนะเปมเปมเป็นไงทำให้ครูได้นะ ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้นะครับครูจะปล่อยก่อน นะครับทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้ครูจะรอตรวจนะครับ ก่อนก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ
ครูโอคะ
ฮะ
ตรงโจทย์เขาบอกให้ติดภาพเราต้องติดไหมคะ
อ่ายังยังไม่ต้องติดก็ยังไม่ต้องติดก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องติด เอาแค่หนึ่งชื่อประวัติผลงานแค่สามอย่างนี้ นะครับโอเคนะครับ มีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหม เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครูจะเริ่มเอาข้อสอบโอเน็ตเข้ามาให้พวกเราได้ดูได้ติวแล้วนะ นะครับ ถ้าถ้ามัน มันยังยืดเยื้อสถานการณ์มันยังยืดเยื้ออย่างนี้ครูอาจจะต้อง สำเนาเอกสารให้พวกเราแล้วก็ต้องอาจจะต้องประสานพวกเรามารับเอกสารนะครับ เพราะครูจะแจกเป็นติวโอเน็ตติวเข้าสอบมหนึ่งละ อ่ะโอเคนะครับไม่มีในเมื่อไม่มีใครมีปัญหาก็ให้ไปทำงานนะที่สิบเอ็ดนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครู ไลน์ชื่อว่าธนาน้อยนะครับ ทักมาได้เลยส่งเข้ามา เดี๋ยวครูตรวจนะครับครูจะตรวจ นะครูมี iPad นะครับครูมี iPad มีอ่าอ่า มีเขาเรียกอะไรนะ ปากกานะครับครูตรวจทุกข้อนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ครูรอตรวจงานพวกเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ